สวัสดีครับเพื่อนพี่ครับ นี่ครับ ที่เราเห็นต้นทุเรียนเหลืองๆแล้วครับ หาที่โคนไม่เจอครับ เราเห็นที่รากนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผมขูดไว้แล้วครับเพื่อนพี่ครับกลัวคลิปมันจะช้าครับ นี่ครับกรีดเลยครับ ดำเงี้ยครับ กรีดแล้วยาทาเลยครับ ใช้เมทาครับ กับโฟลิอาครับเพื่อนพี่ครับ ดูครับ ไอ้เยอะเลยครับ นี่ครับ ดำๆนี่แหละครับ ใช่เลยครับ นี่ครับดำๆเนี่ยครับ ใช่หมดเลยครับ รากเขาเน่าครับเพื่อนพี่ครับ เห็นทุเรียนยืนต้นเหลืองใบเหลืองแล้วครับ แต่ยังไม่ทันไม่ทันเหลืองมากครับ แค่ใบ เหลืองๆครับ เรายาทาเลยครับเพื่อนพี่ครับ โฟลิอาครับก็เมทาครับบวกกันครับ กรีดแล้วนะครับ มีดกรีดแล้วครับ แล้วก็ทาเลยครับเขาจะดูดเข้าทางนี้แล้วครับ ผมไม่เคยฝังเข็มเลยครับ ฝังเข็มทิ้งมันตายครับ ผมก็เลยไม่ฝังเลย ใช้แบบนี้เลยครับ แต่ผมไม่รู้มันเหลืองก่อนแล้วเราไปฝังเข็มแล้วมันถึงตายก็ไม่รู้ครับ เช็คกรีดเอาเลยครับ ถ้าเป็นเป็นมากๆเราก็แคะครับ แคะออก แล้วโฟลิอาทาครับเนี่ยก็เมทาครับ ผมว่าแล้วเห็นใบมันเหลืองครับ ใบเก่ามันเหลือง ผิดสังเกตแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีนะครับ ขูดออกนี่เลยครับ ขูดออกแล้วมีกรีดครับ กรีดให้น้ำยามันเข้าไปครับซึมเข้าไปครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยละครับ เพราะว่า เยอะมากครับ นี่ครับ เจอครับ ปล่อยไว้ไม่ได้ครับปล่อยไว้ก็ลามนะครับเนี่ย เมื่อทุเรียนเราต้องให้ความสำคัญเขาหน่อยครับ เขาก็เหมือนมนุษย์แหละครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับเพื่อนพี่ครับ อันนั้นก็จะเพิ่งทำตามอย่างผมนะครับทำทดลองต้นนึงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปทำมากครับ แต่ผม ทำได้ตลอดแหละครับเพราะผมเคยทำอยู่ แต่เพื่อนพี่คิดจะทำครับทำต้นเดียวก่อนแล้วครับลองดูก่อนแล้วครับ นี่ครับ เยอะเลยครับเป็นเยอะเลยครับเห็นใบเหลืองๆแล้วครับ ใบแก่เหลืองๆแล้วครับ ธรรมดาใบแก่ไม่สมควรจะร่วงครับ แต่ครับพาดูอีกต้นครับต้นนี้เยอะมากเลยครับ นี่ครับเพื่อนพี่ครับ ตัวนี้เยอะมากเลยครับดำปีเลยครับ คลิปนี้นานหน่อยนะครับเพื่อนพี่ครับ ถ่ายทอดพี่ๆดูดูดูกันแล้วครับ นี่ครับพอเน่าครับ ครับ เราต้องรีบดูครับ ไม่งั้นไม่ทันแล้วครับ นี่ครับก็จะดำๆแบบนี้แหละครับ นี่ครับ โอ้โหลามมานี่เลยครับ ดูครับ ลามเลยครับ อันนี้เห็นช้าไปครับ ลามขนาดนี้ครับ ดูครับลามเยอะเลยครับ อ่าเพื่อนพี่ครับได้ดูได้ชมกันแล้วครับขอจบวิดีโอแค่นี้นะครับ